ดีใจด้วยนะครับ ลงมาแล้วทำประตูได้ ปกติในทีมชาติก็ยิงได้บ่อยนะ รู้สึกไงบ้างวันนี้
ก็เป็นประตูแรกของสโมสรครับ แล้วก็เป็นเกมแรกของไทยพรีเมียร์ลีกที่ยิงได้ด้วยครับ
และที่สำคัญทีมชนะด้วย happy นะ
ใช่ happy ครับครับ
ลูกแรกในสีเสื้อเมืองทอง
ใช่ครับ
<laughs> ก็พยายามจะพัฒนาและเบียดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ อายุยังน้อยก็ไปพัฒนาตามพี่ๆไปให้พี่สอนให้พี่
อยาก ฝากอะไรถึง กองเชียร์ข้างหลัง
ก็ขอบคุณกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองที่ตามมาเชียร์ถึงสมุทรสงครามครับ ก็ ทีมจะทำผลงานให้ดีเรื่อยๆต่อไปครับจนเป็นแชมป์ไทยลีกครับขอบคุณครับ
Thank you เนาะ